สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับไม้เถา บ้างก็เรียกเถาวัลย์จิ๋วเป็นไม้ที่ มีชื่อไทยหลากหลายชื่อมากเลยครับ ชื่อหนึ่งเหงือกปลาหมอ เกล็ดปลาหมอ เกล็ดปลาหมอเลื้อยเกล็ดปลาช่อนโอ้เยอะแยะมากมาย ชื่อที่ตั้งใหม่และถูกใจหลายท่านที่เรียกก็คือม่านสายไหม เป็นไม้ที่โตด่วนสั่งได้ ระดับนี้เลยครับ อยากรู้ว่าเขาทำไมถึงโตด่วนสั่งได้ อุปนิสัยเขาเป็นอย่างไร ตามไปดูมือเย็นกับม่านสายไหมในวันนี้ครับ ม่านสายไหมมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Pilea depressa เป็นไม้ที่มีลักษณะใบอวบ เต่ง แวบแรกที่ผมเห็นม่านสายไหมต้นนี้ ที่ร้านขายต้นไม้ก็ต้องช่วยเข้ามาโดยด่วน เพราะว่าเขาผ่านวีรกรรมมาเยอะมาก ทั้ง โดนแดดจัดเกินไป ทั้งได้รับน้ำจนชุ่มน้ำและมีร่องรอยเน่า จะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงครับ Pilea depressa หรือม่านสายไหมที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์ที่เหมาะสม ตัวยอดแล้วก็ตัวใบเขาก็จะมีความเขียวสม่ำเสมอแบบนี้ครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาได้รับแสงแดดมากเกินไป ก็จะเริ่มเห็นใบที่ จะออกมีสีน้ำตาลแซม ประกอบกับตัวเขาเองเป็นไม้ที่จะมีความฉ่ำน้ำค่อนข้างมาก ถ้าเมื่อไหร่เรารดน้ำมากเกินไป โอกาสที่เราจะเห็นเขาเน่ากระจายอยู่ในซอกใบเหล่านี้ก็จะมีสูงเลย เป็นต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำขังเอาเสื้อมากๆ Pilea depressa หรือม่านสายไหมเป็นต้นไม้ที่โตง่ายโตเร็ว มากๆเลยครับ ธรรมชาติได้ออกแบบให้ตัวเขาเองมีกิ่งที่เปราะแล้วก็หลุดร่วงง่าย การที่เขาหลุดร่วงง่ายนี่เอง ทำให้เขาสามารถไปหล่นที่ไหน แล้วก็งอกต่อมีรากออกจากบริเวณข้อต่างๆ แล้วก็เติบโตต่อไปได้เลยทำได้ง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นใครที่เลี้ยงม่านสายไหมอยู่ที่บ้านท่านจะทราบดีว่า พอเขาหลุดร่วงมาปุ๊บถ้าเราไม่สนใจไปกวาดไปเก็บเขา เขาก็จะงอกจากจุดที่เขาร่วงเลย เป็นต้นไม้ที่โตง่ายมากๆ และประกอบกับการแตกยอดทอดยอดไป เป็นการแตกยอดที่รวดเร็วด้วย ยิ่งทำให้เขา ขยายทรงพุ่มแบบนี้ แล้วก็เลื้อยยาวลงมาแบบนี้ได้รวดเร็ว ภารกิจของผมในวันนี้ก็คือเราจะทำการแยกกอเขา แล้วก็อาจจะต้องตัดบ๊อบเทให้เขาสักเล็กน้อย เพราะว่ากิ่งยืดยาวมากแล้วครับ เริ่มต้นอย่างแรกผมจะเอา ลวดแขวนออกก่อน ผมจะตัดเขาออกด้านหนึ่ง ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ โตเร็วมาก เราในส่วนนี้เราจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อ สำหรับอีกด้านหนึ่งที่มีความยาวไม่มากนัก ผมก็จะทำการแบ่งเขาเป็น2กอใหญ่ๆ เราก็จะได้ต้นที่พร้อมเติบโตต่อไปเลย ถ้าดูจากบริเวณนี้แน่นมากๆครับ ต่อมาเราก็ทำการพลิกเขา แล้วก็ทำการดันวัสดุปลูก แบบนี้เลย ก็จะเห็นรากเต็ม ในส่วนนี้ผมก็จะใส่ไว้ก่อน แล้วทยอยปักชำไปเรื่อยๆ โตง่ายโตเร็วครับ ไม่ต้องกังวลเลย ผมก็จะใช้มือบีบออกอย่างนี้ รากเขา ง่ายมากครับ จะเป็นกังวลในส่วนหนึ่งก็คือข้างบนที่สานกันอยู่ ก็อาจจะมีความเสียหายจากการที่กิ่งฉีกหักได้ด้วย ก็ใจเย็นๆในการค่อยๆสางเขาออก เห็นไหมครับ แบบนี้ ได้แล้ว2ต้น วัสดุปลูกในวันนี้ เราจะมุ่งเน้นไปที่การเก็บรักษาความชื้นและระบายน้ำดีมากๆ ผมจึงใช้วัสดุหลักเป็นกาบมะพร้าวสับ จำนวน2ส่วน แล้วก็มีดินปลูกนิดหน่อยประมาณ1ส่วน แล้วก็อินทรีย์วัตถุอีก1ส่วน ที่สำคัญวันนี้ไม่ใช้ ปุ๋ยละลายช้าเลยครับ เพราะตัวเขาเองโตเร็วมากๆ
Okay.
ถ้าเรายิ่งใส่ปุ๋ยละลายช้าไป ยิ่งทำให้เซลล์มีการขยายตัวดีเกินไป โอกาสที่จะช้ำ หรือบวมน้ำจากการที่เรารดน้ำมากเกินไป ก็มีสูงเลยครับ ภาชนะปลูกในวันนี้ผมเลือกใช้กระเช้า เพราะว่าตัวเขาเองมีรูพรุนแล้วก็จะช่วยในการระบายอากาศและระบายน้ำดี เพราะว่าเจ้าม่านสายไหมถึงแม้ว่าจะชอบน้ำแต่ไม่ชอบชื้นแฉะ เอาเสียมากๆครับ ลองลงไป จากนั้นเรา ก็ลองพื้นลงไปเล็กน้อย เราก็เอาตัว วัสดุปลูกพร้อมกับตัวต้นของเขา จากของเดิมนะครับลงไป อาจจะต้องเอารากออกบางส่วน เอารากออกบางส่วน เป็นต้นไม้ที่มี รากและต้นเปราะมากๆ ใส่วัสดุปลูกลงไปจนเต็ม เพียงเท่านี้ก็ได้แล้วครับแรกๆก็จะดูโทรมไม่สวยสักเล็กน้อย ผมตัดกิ่งเหลือง แห้ง มีสีไหม้จากการได้รับแสงแดดมากเกินไป ก็จะทำให้กิ่งใหม่ที่ออกมามีสีเขียวสวยสม่ำเสมอ ตลอดทั้งกิ่งแล้วก็ใบ ก็จะสร้างทรงพุ่มที่น่าสนใจแล้วก็เป็นทรงพุ่มที่มีความสวยงามได้มากกว่า แบบที่เราคงค้างใบเดิมไว้เราก็จะไปปลูกต้นต่อไปอย่างรวดเร็วครับ ผมก็ได้แล้วครับสำหรับการ แบ่งกอจากเมื่อกี้1กอออกมาเป็น3กออีกไม่นานนะก็จะมีการแตกยอดใหม่ได้ใบที่เขียวสวย กิ่งของม่านสายไหมพร้อมที่จะแตกรากออกมาทันที อันนี้เป็นกิ่งที่เริ่มสัมผัสดินแล้วเราจะเห็นได้ว่าเขามี ในส่วนของรากพร้อมที่จะแตกออกมาแล้วเราจะ ถ้าเล็กๆนี่ก็พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเขาเองและหลุดร่วงลงไปบนดินเขาก็จะพร้อมที่จะแตกรากแล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาทันทีโตเร็วด้วยประการชนิดเองครับ เราก็ใช้วิธีการปักชำ ไม่จำเป็นจะต้องเอา โคนปักลงไปแบบนี้อย่างเดียว เราอาจจะจำลองวิธีการของเขาเลย ก็คือทั้งจะให้พาดผ่านลงไป วางแบบนี้เลยนะครับเนี่ยวางแบบนี้ ให้กิ่งเขาพออยู่ได้ พาดผ่านไปแบบนี้เลยก็ได้ แบบนี้เลยนะครับ คือพยายามจำลองสภาพธรรมชาติ เขา แล้วก็เราจะเอาวัสดุปลูกถมลงไปบางส่วน พอโปรยๆสักพักหนึ่งเขาก็รากติดแล้วใครที่ขยายพันธุ์ต้นไม้แล้ว งอกยากแนะนำม่านสายไหมนะครับสำหรับอันนี้ก็เอาไปปักชำต่อได้อีกหลายกระถาง การดูแลม่านสายไหมไม่ใช่เรื่องยากแต่ประการใด เป็นเรื่องที่ง่ายมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ไม่โปรดปรานหรือชอบลืมรดน้ำเป็นประจำท่านสามารถรดน้ำวันเว้นวันครั้งก็ได้สำหรับม่านสายไหมไม่ต่อว่ากัน3 วันกลับมารดทีก็ยังพอไหวสำหรับม่านสายไหมเพราะเขาเป็นไม้ที่ ไม่ชอบความชื้นแฉะ วัสดุปลูกที่เราใช้มีกาบมะพร้าวสับช่วยในการเก็บรักษาความชื้นไว้แต่ระบายน้ำดี ทั้งตัวกาบมะพร้าวสับและตัวกระถางที่มีลักษณะเป็นกระเช้า ระบายอากาศระบายน้ำดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เยี่ยมเลยสำหรับ ม่านสายไหม การใช้ม่านสายไหมเป็นไม้ประดับตกแต่งก็ทั้งเป็นไม้แขวน ทั้งในและนอกอาคาร ถ้านอกอาคารขอเพียงอย่างเดียว ก็คือต้องอยู่ในพื้นที่ร่มรำไร แทบไม่โดนแดดโดยตรงเลย เพราะว่าถ้าโดนแดดโดยตรงใบก็จะมีสีเหลืองสีน้ำตาล มีลักษณะออกไม่ไหม้อย่างที่ท่านเห็นในตอนต้นของคลิปนะครับ สำหรับการที่วางแขวนเขาไว้ในพื้นที่ร่มรำไรก็ขอให้มีแสงจ้าฟุ้งเข้ามา เขาชอบแสงแต่ไม่ชอบแสงทางตรง สำหรับถ้าเอาไปไว้ประดับตกแต่งไม่ว่าจะเป็นไม้กระถางหรือไม้แขวนในบ้าน ก็ขอให้เป็นพื้นที่ได้รับ แสงในช่วงเช้าที่เป็นแสงแดดอ่อนๆ ก็เพียงพอแล้ว มือเย็นสตูดิโอเป็นช่องที่ผลิตเกี่ยวกับสาระดีๆในการปลูกเลี้ยงและใช้ต้นไม้อย่างเข้าอกเข้าใจอุปนิสัยของต้นไม้นั้นๆ กด Subscribe ติดตามมือเย็นครับ ท่านจะได้รับสาระดีๆนี้ และที่สำคัญเชิญชวนท่านกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะเมื่อทุกครั้งที่อัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้รับสาระดีๆ จากมือเย็นก่อนใคร กดกระดิ่งไว้เลยครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ มือเย็นสตูดิโอ ม่านสายไหม และน้องแมว ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนในวันนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายหน่อยไหม ขวัญใจ